สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามการอ่านดวงดาว หรือคนที่ชอบคำทำนายดวงชะตากันนะคะ วันนี้จะมาพูดถึงดาวศุกร์ที่ได้โคจรยกย้ายเข้าสู่ราศีพิจิก ในวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะ ในทางโหราศาสตร์ถือว่าเป็นจังหวะของการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญเลยทีเดียว เพราะดาวศุกร์ในราศีพิจิก มีตำแหน่งเป็นประด้วยนะ ซึ่งจะส่งผลโดยตรงต่อเรื่องของความรัก เรื่องของการเงิน เรื่องของความสุขของทุกๆคนและทุกๆลัคนาราศีเลยทีเดียวนะคะ ในทางโหราศาสตร์ไทย ประหมายถึงความไม่มั่นคง หรือเป็นสิ่งที่ไม่ใช่ของเราโดยสมบูรณ์นะ เป็นสิ่งที่ได้มาแล้วมักจะเก็บไม่ค่อยอยู่นั่นเอง มาดูการทำนายโดยภาพรวมๆกว้างๆนะ ยังไม่ได้เจาะจงลัคนาราศีกันนะคะว่าจะมีความหมายเช่นไรบ้าง ศุกร์เข้ามรณะ ศุกร์เข้าพิจิกก็คือเรือนมรณะนะคะ การเงินมักจะเป็นช่วงที่การเงินรั่วไหล หรือมักจะเก็บเงินไม่อยู่ มีเหตุที่จะต้องใช้เงินใช้จ่าย หรือเป็นช่วงที่การเงินมักจะร้อนก็คือได้มาแล้วจะจ่ายออกไป มีเหตุให้ต้องใช้จ่ายออกไป หรือหมดไปกับการช่วยเหลือผู้อื่น หรือการใช้จ่ายในการเข้าสังคม ภาษีสังคมเป็นต้นนะ ส่วนในเรื่องของความรัก มักจะเป็นความรักที่ซับซ้อน เพราะศุกร์ในธาตุน้ำพิจิก เป็นประ มักจะส่งผลให้กับความรัก มีอารมณ์ที่หึงหวง เป็นช่วงที่อารมณ์ความรักเกิดความรุนแรง อยากเป็นเจ้าเข้าเจ้าของ หรือเป็นความรักที่อาจจะเกิดความรักซ้อน รักคนที่มีเจ้าของหรือแอบรักใครที่ยังไม่เปิดเผยนั่นเอง ซึ่งมันเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่สามารถเปิดเผยได้ หรือทำให้ชัดเจนได้ในตอนนี้นะ แต่อย่างไรก็ตาม ในการย้ายของดาวศุกร์ครั้งนี้ ก็อาจจะทำให้ มีเสน่ห์มากขึ้น มีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้าม หรือมีเสน่ห์ต่อผู้คนที่พบเห็น มีเสน่ห์ในเรื่องของความรักและการเงินเข้ามานะ และถึงแม้จะเป็นตำแหน่งที่ดาวอ่อนกำลังนะ แต่กลับส่งผลให้ช่วงนี้มีเสน่ห์ที่ดึงดูดสายตา ดึงดูดผู้คนให้สนใจ ให้ผู้คนเข้าหา หรือบางคนมีเสน่ห์ทางแบบ เซ็กซ์แอพพีลก็ได้นะคะ ซึ่งมักจะมีคนเข้ามาพัวพันในลักษณะเชิงชู้สาวได้ง่ายนั่นเองนะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะ เรามาเข้าเรื่องมาเจาะลึกกับผลกระทบกับคนที่เกิดทั้ง สิบสอง ลัคนาราศีกันดีกว่าว่าจะเป็นเช่นไรบ้าง ก็จะแบ่งคำทำนายเป็น ที่มีผลกระทบกับเรื่องของความรัก เรื่องของการเงิน เรื่องของการงาน และก็เรื่องของสุขภาพนะคะ เรามาเริ่มกลุ่มที่เกี่ยวข้องหรือที่ต้องระวังในเรื่องของความรัก คนรัก หุ้นส่วนกันเลยนะคะ มีอยู่สามราศี ราศีแรกก็คือลัคนาราศีพฤษภ เพราะดาวประจำตัวไปตกในเรือนคู่ครองปัตตนิ แล้วก็เล็งคณะลัคนานั่นเองนะคะ และก็เป็นประด้วย ทำให้ช่วงนี้คุณจะไปโฟกัสกับคนรักเรื่องความรักมากเป็นพิเศษ แต่ต้องยอมตามใจคู่ หรือบางครั้งอาจจะยอมตามใจคู่ครองจนตัวเองลำบาก หรือระวังคนรักเจ็บป่วย หรือมีความสัมพันธ์ที่เปราะบางนั่นเอง บางครั้งบางคู่ คนรักก็ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องเงินเงินทองทองเข้ามาด้วยนะคะ ส่วนลัคนาราศีต่อไป ดาวศุกร์ทับลัคนาได้แก่ราศีพิจิกนั่นเองนะ แต่เป็นประนั่นแหละก็จะทำให้คุณมีเสน่ห์มากเนื้อหอม แต่ระวังดึงดูดคนที่ไม่โสดเข้ามานะ ความสัมพันธ์ที่เข้ามาอาจจะเป็นคนที่ยังไม่โสดเด็ดขาดหรือว่ามีพันธะอยู่นั่นเอง คุณอาจจะเผลอใจไปยุ่งไปเกี่ยวข้องกับเรื่องรักๆใกล้ๆเกี่ยวกับปัญหารักสามเศร้าหรือคุณอาจจะไปแอบชอบ แอบเผลอใจไปรักใครสักคนหนึ่งที่คุณยังไม่เปิดเผย เปิดความรู้สึกให้คนอื่นหรือเขาคนนั้นรับรู้นั่นเอง หรือบางท่านอาจจะเสียเงินให้กับคนที่ตัวคุณรักไม่ว่าจะเป็นบุตรบริวารหรือแฟนหรือคนที่คุณรักเขานั่นเองนะต่อไปเป็นลัคนาราศีเมษนะคะ ดาวคู่ครองไปตกเรือนมรณะ ก็ให้ระมัดระวังในเรื่องของปากเสียงรุนแรงทะเลาะกับคนรัก หรือบางครั้งคนรักอาจจะเจ็บป่วย หรืออาจมีเหตุต้องห่างไกลกันในช่วงนี้นะ อาจจะพบเจอกันน้อยพูดคุยกันน้อย ก็เป็นไปได้นะคะ ไม่เป็นการเสียเวลาเรามาดูกลุ่มที่ควรระมัดระวังในเรื่องของการเงินและค่าใช้จ่ายกันดีกว่านะ ก็มีสามลัคนาราศีเช่นเดียวกันนะ ลัคนาราศีแรกก็คือลัคนาราศีตุล เพราะดาวประจำตัวไปตกอยู่ในเรื่องของการเงิน แต่เป็นประมีเกณฑ์กระเป๋ารั่วนะ หาเงินได้แต่เก็บไม่อยู่ มักจะเสียเงินไปกับเรื่องสวยๆงามๆ ของกินของใช้ของฟุ่มเฟือยหรือการเข้าสังคมนั่นเองนะส่วนลัคนาราศีที่สองที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงินชัดเจนก็คือลัคนาราศีมังกร เพราะดาวการงานไปอยู่ในเรือนราภะโชคลาภ ซึ่งช่วงนี้งานอาจจะสร้างรายได้ดี หรือได้เงินจากงานเสริม โปรเจกต์ใหม่ๆเข้ามา แต่ก็ให้ระมัดระวัง อาจจะมีเพื่อนฝูงหรือ คนรอบข้างเข้ามาขอยืมเงินแล้วอาจจะได้คืนยากหรือได้คืนช้าหรือไม่ได้คืนนั่นเองนะ ก็ให้ระมัดระวังช่วงนี้ด้วยนะคะ ต่อไปลัคนาราศีที่สามที่เกี่ยวข้องกับการเงินนะ ก็คือลัคนาราศี ธนูนั่นเองนะ เพราะดาวศุกร์เข้าเรือนวินาศก็ระมัดระวังรายจ่ายที่มองไม่เห็นหรือให้เสียเงินไปกับแบบภาวะจำยอมนะ แบบไหนอะไรที่มันมีการเสียปุบปับฉับพลัน ซึ่งคุณอาจจะต้องใช้เงินซื้อหรือจ่ายไปแลกเปลี่ยน ไปนั่นเองนะ แต่ในทางกลับกันธนูมีโอกาสได้เงินคืนนะ มีโอกาสได้โชคลาภแบบลับๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานเข้ามาหรือได้รับเงินตกเบิก หรือได้เงินจากคนที่คุณรักหรือเขารักคุณนั่นเองนะคะ คนที่ช่วย support คุณแบบให้เงินลับๆก็เป็นไปได้นะคะ ต่อไปเรามาดูลัคนาราศีที่โดดเด่นในเรื่องของการงานและโอกาสใหม่ๆกันดีกว่านะ ก็มีอยู่สามลัคนาราศีเช่นกัน ลัคนาราศีแรกก็คือลัคนาราศีกุมนะ ดาวศุกร์เข้าเรือนการงาน ช่วงนี้งานเยอะงานชุกงาน มีแต่คนมอบหมายให้งานไม่รู้ว่าเราเก่งหรือว่าเราปฏิเสธไม่เป็นกันแน่นะ หรือเราใจดีกันแน่ หรือบางคนอาจจะเป็นเด็กใหม่นะ ผู้ใหญ่มอบงานให้ปลายปีแล้วก็ปฏิเสธไม่ได้นั่นเองนะ โดยเฉพาะงานที่ติดที่ต้องติดต่อประสานงาน หรืองานที่มีการตกแต่งสถานที่งานอะไรต่างๆนานานะ คุณอาจจะ ได้รับงานในช่วงนี้มากเป็นพิเศษ แต่ก็ให้ระมัดระวังในความขัดแย้งกับผู้หลักผู้ใหญ่หรือผู้หญิงในที่ทำงานนะคะ ในที่บ้านในที่ทำงานนั่นเอง ต่อไปลัคนาต่อไปที่ผลกระทบต่อเรื่องของการงานและโอกาสนั่นเอง ก็คือลัคนาราศีสิงห์นะ ดาวศุกร์เข้าเรือนพันธุเป็น ซึ่งคุณมีเกณฑ์ได้ของตกแต่งบ้านหรือเสียเงินเสียทองไปกับการตกแต่งบ้านซื้อของเข้าบ้านของใช้ภายในบ้านหรือของตกแต่งรถเกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับคนในครอบครัวใช้เงินกับคนในครอบครัวหรือมีการซ่อมแซมยานพาหนะญาติพี่น้องอาจจะนำเรื่องเดือดร้อนเล็กๆน้อยๆมาให้หรือจะมาขอหยิบยืมเงินก็เป็นไปได้หรือคนรอบตัวคนรู้จักคนคุ้นเคยของคุณมาขอให้คุณช่วยเหลือก็เป็นไปได้นะคะ ต่อไปเรามาดูลัคนาราศีที่สามกันนะคะลัคนาราศีมีนดาวศุกร์เข้าเรือนสุภะนะมีโอกาสประสบความสำเร็จหรือมีโอกาสเดินทางไกลหรือได้เงินได้ทองได้รับผลจากทางไกลนั่นเอง บางคนทำออนไลน์อาจจะได้เงินเกี่ยวกับต่างประเทศ แต่ก็ระมัดระวังสุขภาพญาติผู้ใหญ่ด้วยนะคะ บางคน เดินทางไปติดต่อ เรื่องงานเรื่องเงินก็จะสำเร็จนะ ใครที่ทำงานออนไลน์อาจจะมีชื่อเสียงหรือความสำเร็จได้ในช่วงนี้นะคะ แล้วเรามาดูกลุ่มที่ต้องระมัดระวังเรื่องสุขภาพและอุปสรรคกันดีกว่า ลัคนาแรกก็คือลัคนาราศีเมถุนนะ ดาวศุกร์เข้าเรือนอริให้ระมัดระวังปัญหาสุขภาพ เกี่ยวกับระบบสืบพันธุ์ เกี่ยวกับช่องท้อง เกี่ยวกับมดลูก เช่นต่อมลูกหมาก หรือกระเพาะปัสสาวะอักเสบอะไรเงี้ยนะ ก็ระมัดระวังปัญหาจุกจิกกับลูกน้องบุตรบริวารหรือสัตว์เลี้ยงด้วยอาจจะมามีปัญหาจุกจิกให้คุณมาแก้ไขกวนใจนิดหน่อยนะคะ ต่อไปลัคนาราศีที่สอง คือลัคนาราศีกรกฎนะ ดาวศุกร์เข้าเรือนปุตตะบุตรบริวารนะ ลูกหลานลูกน้องอาจจะมีเรื่องเดือดร้อนจุกจิกกวนใจมาให้คุณได้แก้ไขหรือปวดหัว หรือบุตรบริวารลูกน้องอาจจะเจ็บป่วยไม่สบายนะ ให้ดูแลกันไปนะคะ แต่คนโสดในเรื่องของความรัก คนโสดอาจจะเจอคนที่ถูกใจ เข้ามาชอบพอคุณหรือคุณไปชอบพอคนที่ถูกใจแต่ที่สำคัญเขาอายุน้อยกว่าหรือหน้าตาเด็กกว่า อายุจริงก็เป็นไปได้นะ แต่ความสัมพันธ์ยังไม่ชัดเจนนะคะในช่วงนี้ แล้วต่อไปเป็นลัคนาราศีสุดท้ายราศีที่สามนะ ลัคนาราศีกันนั่นเอง ดาวศุกร์เข้าเรือนสัจฉะนะ ช่วงนี้อาจจะ มีเพื่อนฝูงชักชวนไป ออกไปปาร์ตี้ออกไปข้างนอกหรือเปล่า ชักชวนไปในเรื่องของการเสียเงินนะ หรือกะคุณจะมีโอกาสได้เดินทางบ่อยขึ้นนั่นเอง ใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางก็เป็นไปได้ แต่ก็ให้ระมัดแต่ก็ให้ระมัดระวังคำพูดที่อาจจะทำให้ ผิดใจกับคนใกล้ชิดโดยที่คุณไม่ตั้งใจนั่นเองนะคะ ก็ครบกันหมดแล้วนะ ครบหมดแล้วทั้ง สิบสอง ลัคนาราศีนะ มาดูข้อแนะนำหรือข้อแก้เคล็ดนะ กับดวงที่อาจจะมีความ วุ่นวายนิดหน่อยนะ ก็ เนื่องจากดาวศุกร์เป็นประด้วยนะ กำลังอ่อนกำลังแล้วก็มีการแปรปรวนด้วยนะ ก็มีการแก้เคล็ดคือใครอยากทำบุญเกี่ยวกับบริจาคเสื้อผ้าอาหารเครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรคเกี่ยวกับให้กับผู้ยากไร้หรือผู้ที่เดือดร้อนในตอนนี้นะ ให้กับมูลนิธิต่างๆก็ได้ เพื่อแก้เคล็ดเรื่องของการเงินนั่นเองนะคะ แนะนำให้จัดห้องนอน จัดห้องทำงานนะ ตกแต่งบ้านหรือทำความสะอาดบ้านนั่นน่ะ จัดให้ ดูสะอาดตา ดูไม่รกรุงรังนะ เพื่อลดความวุ่นวายและกระตุ้นพลังงานด้านดีๆเข้ามาก็เป็นไปได้ จัดห้องนอนจัดโต๊ะทำงานใหม่นะ จัดย้ายเฟอร์นิเจอร์ให้ดูดีหรือเปลี่ยนตำแหน่งก็เป็นไปได้นะคะ และที่สำคัญที่สำคัญมากๆก็คือระมัดระวังในการเซ็นค้ำประกันในช่วงนี้นะ ช่วงนี้งดการเซ็นค้ำประกันทุกกรณีก็เป็นไปได้นะ ถ้าเป็นไปได้ให้ทำงดเซ็นค้ำประกันนะ หรือให้ใครหยิบยืมเงินก็ได้นะ เพราะมีโอกาสได้คืนยากมาก และก็จะมีอุปสรรคตามมาให้คุณแก้ไขทีหลังนั่นเองนะ ครบไปหมดแล้วนะคะ ทั้ง สิบสอง ลัคนาราศีแล้วก็ ข้อแนะนำในการเสริมและก็ในการแก้เคล็ดดวงนะ ขอบคุณที่เข้ามาฟังเข้ามาติดตามนะ ใครยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามด้วย เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าว่าจะมีคำทำนายอะไรมาฝากแล้วก็ มาให้คุณได้ ฟังกันนะคะ ส่วนคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ